ค่ะพบช่อง MTV นะคะวันนี้ก็จะมา รีวิวร้านอาหาร LengHong RYUHO นะคะ
ไหนนี่เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อนี่เลยใช่ไหม โอเค เป็นอาหารสไตล์ไหนคะ
เป็นอาหารสไตล์ญี่ปุ่นค่ะแบบ
ได้ญี่ปุ่น
อืม
บุฟเฟ่ต์
อืม
ทานได้2 ชั่วโมง
อ่าเนาะก็เดี๋ยวเราไปทานกันดูซิว่าจะเป็นยังไงโอเคไปกันเลย
อ่า
สวัสดีค่ะพบช่อง MTV นะคะนี่ก็จะมารีวิวร้านอาหาร LengHong RYUHO นะคะ
เป็นร้านอาหารสไตล์
ญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่น
ซึ่งร้านเนี้ยจะเป็นสไตล์แบบว่ามีทั้ง à la carte
ใช่
ทั้งบุฟเฟ่ต์
ใช่
รายละเอียดเบื้องต้นเป็นไงครับหมามาของร้าน
อ๋อก็ช่วงนี้อ่ะเห็นก็บอกว่าครบ5 ปีที่เปิดริวโฮมาก็ราคาเน็ตอยู่ที่999แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามา2 คนขึ้นไป top up 100เลย ทีนี้เด็กๆเด็กเนี่ยก็คือจำกัดความสูงอยู่ไม่เกิน130
อ๋อ
เซน
อ่า
ราคา599เน็ต
ก็คือเท่ากับว่าจาก999
อ่า
เหลือ899เนาะในช่วงนี้
ใช่แต่ของเด็กนี่ราคาตั้งต้นมัน700กว่า
อ่า
แล้วตอนนี้เหลืออยู่599
โอเค
อ่า
เปิดปิดเป็นไงคะร้าน
เปิด11โมงถึง4ทุ่ม
อ่า
แล้วก็ปิดรับ
สั่งอืม
และระยะเวลาในการทานคือ2 ชั่วโมง
อือฮึ
สั่งอาหารได้จนถึง2 ทุ่ม
อือฮึ
ครัวปิด3 ทุ่ม
อ่า
อืม
โอเคก็
อ๋อแล้วหยุดวันจันทร์ด้วยเผื่อใครมากินแล้วมาวันจันทร์นี่เสียดายมาก
อ่า อืมอือฮึ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองกันนะว่า วันนี้ เราจะมาชิมอะไรก่อนน้องเอมอันนี้เลยเริ่มจาก
นี่มันเริ่มหลายแล้ว
อันนี้คืออูด้ง
ใช่ดู
แล้วก็เทมปุระชิมน้ำซุปก่อนเป็นไง
อ่า
อืม น้ำซุปเขาคือแบบว่าเข้มข้นกำลังดี คือเส้นคือหนึบแล้วก็อร่อยมาก
อืม อ่าไหนลองดูกุ้งสิเทมปุระ
อ่า
อืมก็คือหนึบมาก หอมอร่อยแป้งคือกรอบอร่อยดี
อืม
อืม
อ่าไหนลองชิมอันนี้ไหม
อ่า
ตัวนี้ อ่า
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ชาบู
อ่า
อ่าเนื้อวากิว
อ๋อ
อืม
เป็นไงบ้าง
เนื้อนุ่ม
วากิวออสเตรเลีย
อ่า
อ่า
เนื้อนุ่มผสมหอมมาก
ใช่ไหม
อ่า
อืม
อืมมีผักแล้วดีมาก
โอเคต่อไปไปเลยฮะ
ต่อไปก็จะเป็น
อ่านี
ปลาไหลเนี่ย
่
ใช
เนาะ
อื่ มข้าวปั้นปลาไหลใช่ไหม
ดีมาก
อืมต่อไป
นี่ต่อไปอันนี้เลย
เป็นเกี๊ยวซ่าเหรอ่
ใช
อาจิ้มหน่อยนะ
จิ้มซอส นี่ไง อืม ตัวแป้งคือกรอบมากเมื่อกี้
อืม
นี่อยากให้ดูไส้ข้างใน
อืม
ขอบๆนะ
อืมคือแบบดีมากคือรสชาติคือมันดีมากคือความแป้งมันกรอบข้างในคือรสชาติแบบว่า
ยังกรอบเลยใช่ไหม อ่ะดึงมาดึงดึงหน่อย
กำลังดีทุกอย่าง
อืม
มันมีความหอม
อืมร้อนอยู่เลยนะเนี่ย
ของตัวไส้
อืม
ข้างในมันเป็นผัก
กรอบมาก
แล้วข้างในมันเหมือนเป็นผัก
อืม ไส้เป็นไงคะ
อืม
ข้างในเหมือนน้ำหมูใส่ผัก
อืมมันเหมือนมีหมูมีผักอยู่ด้วยอ่ะอืม
ซึ่งมันทำรสชาติมันลงตัวมันมีความแบบ ผสมกันได้ดี
ต่อไปเอ็ม
นี่ทาโกยากิ
ทาโกยากิอ่า
มีราดซอสให้ด้วย อืม
อ่าเป็นไงไส้เป็นปลาหมึกอยู่ไหม
คือดีมากคือแป้ง มันไม่ได้กรอบจนเกินไป
อืม
มันไม่ได้กรอบจนเกินไปจนแบบ เคี้ยวไม่ได้มันมีความนุ่ม
อืม
ข้างในกรอบข้างนอกแล้วก็พอเข้าไปมันก็มีแบบว่าหมึกอร่อยมาก
อืม
อืม โอเคไหมครับเป็นไงคะประมาณ
อืม หมึกอะไม่ได้เหนียวมาก
อืม
แล้วก็ตัวซอสนี่มีความกลมกล่อม
โอเค
ไม่ได้เค็มมาก
เอ็มต่อไปไก่คาราเกะ
ไก่ นี่ กรอบมาก
อืมอ่า
อืม เขาหมักดีมากมันหมักดีแล้วก็
อืม
แป้งมันคือกรอบแบบ กรอบมันหอมอร่อย
เหมือนเขามีการหมักบางอย่างก่อน แล้วก็ เนื้อสุกดี
อืม
ข้างนอกกรอบ
อ่า เอ็มท้องปลาแซลมอนดูสิซิม
ดี อืม สดมาก
อืม
มันแบบว่าหอมใบมอน
มีความมันของท้องปลาใช่ไหม
ดีมากๆเลยแบบว่าพอมันหอมมันหอมมาก
อืม
อืมด้วยความมันเป็นของปลาแซลมอนมันก็จะมีความแบบ
ไขมันของเนื้อปลา
ใช่มันจะให้แบบกินแบบง่าย
อืม อืม
ดีครับรสชาติดี
โอเค งั้นดูปลาแซลมอนย่าง
นี่ทาซอสด้วย
นะซีอิ๊ว
คือซอสอะมันแบบว่า ไม่ได้แบบรสชาติแบบ เค็มเกินไปในความ เค็มความกลมกล่อมก็คือมีความแบบว่า มันทำหวาน
รสชาติดี
อืม
คือ ข้าวมันดีมาก ซอสมันแบบอร่อยเข้ากับลงตัวมาก จิ้มเขียวหวานด้วย
อืม
อืม หวานก็หอม อร่อย
ซูชิเนื้อวากิว อืม
อืม
เป็นไงความเป็นเนื้อวากิว
เนื้อหอมมาก
หนาดีไหม
ดีมากแล้วก็แบบว่า มันไม่เหนียวจนเกินไปแล้วก็มี ซอสที่มีความตัดเข้ากันแล้วก็ไม่คาวเลย
อ่ะ
นี่
อืม
อืม ถือว่าแบบกุ้งดีมาก
กรอบไหม
อื
กรอบ
ม
คันเลยแบบว่าดีมากคือมันไม่ได้กรอบแบบกรอบจนเรียกว่าอะไรร่วงแบบปึ้งหมดเลยแต่ว่ามันเป็นกรอบที่กำลังดี
อืม
อืม
แล้วตัว น้ำซอสล่ะ
น้ำซอสคือไม่ได้เค็มมากคือมันแบบว่าเข้ากับตัวเทมปุระได้ดีมาก
อืมเป็นไงบ้างมา
อืม เริ่มต้นเลยรูปร่างดูสวยมาก
อืม
แล้วก็ ด้วยความพิถีพิถันคือไม่อมน้ำมัน แล้วก็ใช้แป้งดี
อืม
อันนี้อร่อย
ต่อไปจะเป็นซูชิหน้าปลาไหล อืม
อืม หนึ่งข้าวปลาไหลเขาดีอ่ะ
อืม
สด แล้วก็ ตัวข้าวอ่ะมันคือเม็ดกำลังดี
อืม
อร่อยแล้วก็ ซอสมันแบบว่าเข้ากันลงตัวมาก
อ่าไหนมามาลองชิมพวกแซลมอนสิ
อื
มีแซลมอนมีหอยเชลล์ซูชิอะไรเอ็มจะกินอะไรสาหร่ายเอาสิอ่ะ
ม
พอ
เอ็มจะชิมตัว
ได้ค่ะ
ข้าวปั้นสาหร่าย
อืม
อืม
ข้าวปั้นเป็นไงลูกสาหร่าย
คือมันดีมากว่าแบบว่าข้าวเขาจะกำลังดีแล้วก็ คือแบบว่า ดึบ หอมอร่อย
ตัวข้าวนี่ก็คือกำลังดีก็คือไม่ได้แบบเละไปอ่ะ
อืม
ก็วัตถุดิบทอดสด
ไปคานิมิโซะ
อืมกำลังร้อนๆเลยคือแบบว่า มันกำลังดีคือมันหอมมันฟูมากมันแบบว่า
อืม
อร่อยแล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
มันท็อปปิ้งข้างบนอ่ะมันทำให้ทุกอย่างมันลงตัวเข้ากัน
อืม รสชาติดีไม่เค็มอู้นี่เลยซาซิมิ
อ่านี่เราลองอันนี้ก่อนเลยดีกว่าเนาะ
ใช่
เป็นเขาเรียกซาซิมิปลาไทย
ใช่แล้ว
ประกอบไปด้วยมั้งคะทางซ้ายสุดอ่า
มงมันอันนี้ก็ไม่ป้ายเลยเพราะว่าหน้าตาจะคล้ายกันมากจะมีมงมันอังเกยแล้วก็กระพงแดง
อ่า
อันนี้คือเป็นวัตถุดิบที่จะต้องโทรเช็คก่อนล่วงหน้าด้วยเพราะว่าเขาเป็นวัตถุดิบสดที่แบบมาวันต่อวัน
อ่า
ประมาณนั้น
อ่ะชิม
ชิมนะเริ่มจากมงมันก่อน แบบนี้นึงนะ อืม อืมหวาน สด
อืมต่อไป
ออกไปนะ อังเกย
อืม
รสชาติดีเหมือนกันเลย
ความมันของปลาเป็นไงหรือยังไงบ้างความแตกต่าง
เดี๋ยวต้องอันสุดท้ายก่อน
อ่า
เนี้ย
เป็นอะไร
อันนี้คือกระพงแดง
อ่า
อืม กระพงแดงนี่เหมือนแทบจะละลายเลย
อืม
แต่ความรู้สึกว่าแบบเออมันเนี่ยส่วนตัวนะอังเกยรู้สึกแบบเหมือนเนื้อจะแบบมันกว่าแต่ก็ทั้งสามอันนี้คืออร่อยอ่ะ
อืมถ้าเทียบกับพวกแซลมอนหรืออะไรอย่างเงี้ยล่ะ
จะเทียบกับแบบเขาเรียกอะไรนะปลาญี่ปุ่นนะก็คือเทียบได้เลยอ่ะ
อืม
จะแบบปลาในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมจากทะเลน้ำลึกเลยเนาะเขาบอกว่าจากแบบชาวประมงเลยนะสั่งมาใช่ไหมไม่ใช่แบบอยู่ในฟาร์มนะ
ใช่จากทะเลน้ำลึกเลย ใช่ อ่าใช่เป็นแบบน้ำลึกเลย
อืมต่อมางั้นมาเทียบกันนี่เลยไหนๆแล้ว
โอ้
ของญี่ปุ่นสิ
ใช่ไหม
แซลมอนก่อนเลยไหม
อ่าแซลมอนค่ะ เนี่ย
อืม
อืม แต่กำลังดี รสชาติหวานอร่อยสด
อืม ต่อไป เป็นอะไรดีหอยเชลล์มีแบบ burn กับไม่
อืม
burn
อันนี้แบบ burn นะ อันนี้แบบไม่ burn ไหนไม่ burn ก่อน อืม
สดไหม
กินแล้วแทบละลายเลยอ่ะ
อืม
เหมือนทาโกะอืม เนื้อเด้ง สด
หอยนี่เขาเรียกหอยอะไรนะ อืมตัวใหญ่มาก
เนาะ
อ่า
อ๋อมันก็อันเดียวกันแบบนี้นะที่เสียบไม้โอ้โหแต่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม อืม ดีเนาะโอเคเคี้ยวก่อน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 
หรือว่า
เฮ้ยนี่ กุ้งหวานจากอะไร
อาร์เจนตินา
อ่าชิมซิว่าเป็นอย่างไร
โอ้ยมีไข่ด้วยนะคุระด้วยนะ โอ้แล้วโอ้โห ตัวใหญ่นะ อ่า อืม หวาน อร่อย อืมก็เท่าของเล่นเลยนะอืม
ดีเลยใช่ไหมสำหรับ
ดูดีงามมาก
กุ้ง หวานแบบกุ้งหวานจากอาร์เจนตินา
ใช่แล้วก็ใส่ปลา
ก็ถือว่าเป็นตัวเด่นของเขาเลยเนาะ
ใช่อันนี้คือตัวเด่นเลยใครมาเนี่ยก็มาเขาจะมากินเนี่ยแหละ
แล้วก็ อ่าไหนลองชิมหัวปลาแซลมอนนะ
แซลมอน
ว่าที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง
อืม อืม นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย ใส่มา อืม เนื้อเขาเรียกอะไรนะตัวน้ำซอสเหรอที่เขาไปต้มอ่ะมันแบบ
อืม
หวานหวานกลมกล่อม
อ่า
แล้วยิ่งเจอความหวานจากตัวแบบแซลมอนด้วยนะยิ่งละมุนเลย หอมมาก
อืม อ่า
เยี่ยม
ตัดกลับมาดูของดอง
อืม
เป็นแซลมอนดอง
ใช่แล้ว
ชิมสิเป็นอย่างไร
อื มอ๋อวิธีกินเขาต้องห่อใส่ในนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
อือหือ
เสร็จแล้ว
ม้วนสิ
ม้วนเอาใช่ไหม คือเนื่องจากแบบตัวแซลมอนดองคือเขาน้ำดองของเขาคือจะไม่เค็ม แล้วแบบว่าด้วยความว่าสดแซลมอนมันสดด้วยไง อืม กินธรรมดาก็อร่อยดีพอใส่เออสาหร่ายห่อไปนี่อร่อยก็ไม่ได้
อืม จะลองอะไรดีกุ้ง
อืม เดี๋ยวนะกุ้งดองนะ
ลองไหม
ลองกุ้งดองก่อน
คำเล็กๆเป็นไงกุ้ง
อืม อืม ด้วยน้ำดองเบสเดียวกันก็คือจะไม่ค่อยแบบเข้มมาก
อืม
ทำให้กินได้เรื่อยๆรสชาติดี
อืม อ่าก็สำหรับสาวๆที่ชอบเนาะกุ้งดองแล้วก็ตัวแซลม่อนดองก็ดูเลยได้
ใช หมึกวาซาบิเหรอ
อืม
อืม อืม ด้วยความว่าวาซาบิอ่ะมันกลิ่นมันจะแบบรสจัดจ้านค่อนข้างจัดจ้านแต่พอเขามา
อืม
ผสมเนี่ยก็คือ รสชาติลงตัว
อืม ต่อไปหอยนางรมเกาหลีก็จะมีหลายแบบนะแบบ
หอยนางรมเกาหลี อันนี้แบบสดเลยใช่คุระ
ใส่อิคุระใส่ ใช่
มาใส่ไข่ปลาหรือแบบพอนสึ
อืม อ่า
เป็นซอสพอนสึ
ถูกต้อง
นะเอาแบบธรรมดาก่อนจะได้รู้รสชาติเป็นไง
จ้ะ
ว่าตัวใหญ่นะ อืม อืมหวานแบบธรรมชาติเลย
อืม อันไหนลองอีกสักแบบหนึ่งเอานี่ไหมออน
พอนสึนะ
อ่า
อืม อืม พอมีซอสพอนสึมันก็ดีขึ้น
อืม
มันก็มีความแบบ รสชาติแตกต่างจากเดิม
อันนี้เราจะเป็นเมนูใหม่
อ่าใช่
ใช่ไหม อ่า
พี่เขาบอกว่าเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยจะมีแบบนี้
อ่า
ประมาณนี้
เป็นปูม้าดองน้ำปลาเหรอ
ใช
อาชิมซิลองเอาสักก้ามหนึ่งมาชิมดู
่ สักกล้ามหนึ่งนะจะถล่มไหมเนี่ยคอนโดเนี่ย
อืม
<laughs> จะหล่นไหมเนี่ยจะหล่นไหมเนี่ย อืม อืม สด น้ำจิ้มรสชาติดี
เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานยังไง
นี่คือลงตัวหมดเลยอ่ะ
อืมกลมกล่อม
กลมกล่อม
อ่า อร่อยเลยใช่ไหม
อร่อยเลยโอ้คนชอบของพวกดองๆเนี่ยนะ
มาเชิญมาชิมกันได้เลยเนาะ
ใช่มาชิมได้เลยนี่คือไฮไลท์เดือนหน้าเลย
อ่า อยู่ในเซตของบุฟเฟ่ต์เลยทีเดียว
ใช่แล้ว
โอเค เป็นไรอ่ะ
เอ๊ะแต่ละ
ว้าวร้อนร้อนเลย โอ้โหอันนี้ไปจะเป็นไส้ครีมใช่ไหม
นี่จุดสีเหลืองนะ
อ่าต่อไปดูนะนี่โอ้โห
อันนี้ ไม่รู้ใช่อะไร
มีไส้ครีมมีไส้หมูแดงแล้วก็มีอะไรนะเผือกแปะก๊วยไหมตะกี้
นี่น่าจะเป็นผือแปะก๊วยแน่เลย
อืมลูกใหญ่น่ากินมากมาจากภัตตาคาร LengHong เลยเนาะ
โหมาแบบ ใช่
อ่า แล้วก็นี่ด้วยนี่อะไรถุงทองซอสเห็ดทัฟเฟิลอ่าแล้วลองชิมถุงทองกันไหม
ถุงทองเห็ดทัฟเฟิล
ได้ร้อนไม่
อันนี้ตะเกียบนะคะ เอาเลย <laughs>
จับละ
เป็นไง ตัวไส้เป็นไงฮะ
คือไม่หลากหลายเป็นแบบว่า หมูมีผักแล้วก็พอใส่พวกมันหอมกำลังดีพอเข้ากันก็อร่อยมาก
อืม แล้วตัวซอสทัฟเฟิลล่ะ
หอมเหมือนมะม่วง
มี มีกลิ่นทัฟเฟิลใช่ไหมโอเค
ใช่แล้วก็บอกว่าเข้ากันลงตัวมาก
อืม ไหนดูสิปึ๊บนี่หมูแดง
เย้
อ่า
อืม
เนื้อซาลาเปาเป็นไงนุ่มไหม
นุ่มมากคือแบบมันกำลังดีอ่ะ
ตัวไส้อะฮะ
เราให้คือบอกว่ามันอร่อยมากลงตัวไม่ได้แบบว่า
อืม
คือมันเข้ากันลงตัวมากคือแบบว่า
อ่า
มันไม่ได้แบบว่ารสมัน พุ่งกันไปมันมีความแบบว่า drop กันมันคือดีมาก
อันนี้เป็นไส้ครีมไหนดูสิโอ้ยครีมแน่นเลยนะ
ไส้ครีม แน่
ไส้แบบอย่างแน่นนะครับ
นี
ระวังร้อนด้วยนะอันนี้จะตอนจะร้อนนะ
่
อ่า
หอมมาก
อืม
หอมจริงมาก
เนียนนุ่มไหม
เนื้อนุ่มดีสุดแบบว่าหอมนัว
อืม นี่อันนี้สิเราไม่เคยกินนะไส้เผือกกับแปะก๊วยดูดีมากเลยอ่ะ มันจะน่าจะเหนียวนุ่มนะ
อื
อืม
ม คือแบบแป้งมันดีอะมันนุ่มแล้วก็ไส้แบบเปลือกมันหอมมาก
ดีไหม ถ้าเทียบกับไส้ครีมล่ะ ชอบอะไรมากกว่ากัน
ไส้ครีม
อ่ามามาชิม
ไส้ครีมเลย
นะ
ชิมของข้าวก่อนหมูแดง
อู้ร้อนอยู่เลยเนี่ย อืม อร่อยดี
อืมเป็นไงนะอร่อยดีใช้ได้ใช่ไหม
หมูแดง อืม อร่อยดีใช้ได้
ไหนลองไส้ครีมสิ
ไส้ครีม อือหือหอมหวานมาก
อืม ต่อไปนี่ไส้นี้น่ากินเผือกกับอะไรนะแปะก๊วย
อืม ไหนแปะก๊วยอยู่ไหน
อ่าลองร้อนนะ
เจอแล้ ว อืมหอม
อืม
หอมเผือกมาก อืม อันเนี้ยน่ากินอร่อย
ดีเลยเนาะ
ดีแป้งอ่ะซาลาเปานุ่มมาก
โอเค อ่าแนะนำนะมาลองชิมกันได้
แนะนำว่าลองชิมเลย
ลองหวานเป็นอะไรคะเนี่ย
อืม
ขนมเหรอเยลลี่อะไรเงี้ยเหรอต่างๆมัชเมลโล่แล้วนอกจากนั้นมีอะไรอีก
ไอติม
ไอศกรีมอีกสามรสชาติเลยเหรอ โอ้เป็นไงขนมหวานไอศกรีมดีไหม
อืม
ดีใช่ไหมอืม รสชาติเป็นไง
อืมมาแล้วปลา
อืม หวานกำลังดี
แล้วเนี่ยไอศกรีมอะไรกินอะไรอยู่
เอาคนละ
รสโคล่าเหรออ่า
แหมซ่าเลยนะ
จากที่เรากินLengHong RYUHO แล้ว
เป็นไงบ้าง
เป็นไงคะน้องเอ็ม
เจอสิ่งที่ชอบสามอย่างก็จะมี ซูชิเนื้อวากิวแล้วก็มี อุด้ง
อูด้งเทมปุระ
เทมปุระ อุด้งเทมปุระแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นทาโกยากิ
ทาโกยากิ ก็คือเท่ากับว่าน้องเอ็มก็จะชอบ อูด้งเทมปุระซูชิเนื้อวากิวแล้วก็ทาโกยากิใช่ไหม รสชาติดีเลยเนาะอร่อยเลยถูกใจใช่ไหมโอเคมาม่าชอบอะไรคะ
ใช่
ชอบอย่างหนึ่งคือว่าที่นี่อ่ะเขามีซาซิมิปลาไทย
อืม
มีปลาสามประเภทเป็นมีปลากระพงแดงอังเกย แล้วก็อะไรนะมงมัน
อ่าชอบอะไรที่สุดคะ
อันเนี้ยก็ ชอบอังเกย
อา
คือ่แบบรสชาติเทียบเท่ากับปลาญี่ปุ่นเลย
อืม
นะแล้วก็เมนูที่หม่าม้าชอบเนี่ยก็จะเป็นกุ้งหวานอาร์เจนตินารสชาติดีมาก
อืม
แล้วก็โอตาเตะ
อ่า
นอกนั้นนะก็ยังมีแบบซาลาเปา
อ่าสเปาหลายไส้เลยเนาะ
ซาลาเปาที่เขาสั่งจาก ใช่ใช่เราสั่งมาสามอัน
ทั้งไส้หมูแดง
หมูแดงมีไส้ครีมแล้วก็ไส้เผือกแปะกุ้
ไส้ครีม เผือกแปะก๊วยใช่ใช่เผือกแปะก๊วย
อ่า ถุงทองถุงเงินถุงทองอะไรเนี่ย
อ่า อืมแล้วก็มีปลาเงินทอด
และ อ่ะปังเงินทอดอุ้ยปังเงินทอดนี่เติมไม่หยุดเลย
เออ
<laughs> รสชาติดีมาก
ก็ถือได้ว่าพวกเครื่องเคียงก็อร่อยใช้ได้เนาะโดยรวม
ใช่โอ้ช่วงนี้มีโปรนี่ต้องรีบมาเลยอ่ะ
อืม ก็899 บาท
ใช่
เนาะสำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองมาทานกันดูได้เปิดตั้งแต่
ใช่ ใช่ค่ะ 11 โมง
จนถึง
4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
แต่ว่าเขาสั่งครัวปิดตั้งแต่สั่งอาหารที่ถึง2 ทุ่มแล้วนะบอกนะแล้วก็ครัวปิด3
อ่า
ทุ่มร้านปิด4 ทุ่มค่ะ
ก็มาชิมไม่ได้เนาะก็ถือว่าใช้ได้เลยถ้า
ได้ค่ะ